สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทาง ลาวสามัคคี แนวทางจะเป็นของเจ็ดเซียนดัง แต่ว่า ช.เชษฐ์ชัยมื้อคืนเข้าไปเต็มๆพ่อแม่พี่น้องเข้าแบบไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของ ช.เชษฐ์ชัยตามต่อเด้อค่ะเด้อ จะได้กระกราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษฐ์ชัย แล้วก็เจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พ่อแม่พี่น้องจะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะลาวสามัคคีสิมีกันทุกวัน 2 ทุ่มครึ่งเจอกันที่ลาวสามัคคี
ค่ะนี่ก็จะเป็นลาวสามัคคีของชอเชษชัย เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องกลับมาอีกแล้วชอเชษชัย เข้าไปอีกแล้ว25ตรงๆ แบบไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับชอเชษชัย จับตามอง จับตามองพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเต็มๆแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ25รัฐบาลลาวสามัคคีออก551ล่างออก25 2 ทุ่มครึ่งคือกันเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อคืนนี่เนาะ หลังจากลาวพัฒนาออกไปแล้วก็ลาวสามัคคีต่อเลยเนาะ วันนี้ก็เข้าไปที่84ตรงๆ เข้าตัวเน้นตัวเจาะโอ้บ่ตรงขอโทษขออภัยตัวกลับ แต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับชอเชษชัยสองงวดติดพุ่นเด้78ตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะ ของชอเชษชัย สองงวดติดๆมาดามเขียนไว้เลย แล้วก็มาเว้นงวดหนึ่งเนาะ27ไม่ไป28ไปค่ะ มื้อนี้มาติดตามชมบาทนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับ ผู้ใดอยากเห็นความหล่อของช่อเชษชัย มาติดตามชมไผสิไปกับช่อเชษชัย ช่อเชษชัยให้มาวันนี้รูดสีหน่อย บุ้ยรูดสีหน่อยปะนะ รูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ เพราะว่าลาวสามัคคีมีกันทุกวันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สายขยันไปลาวสามัคคี ผู้ใดเจ็บหนักไปพักที่ลาวสามัคคีกับช่อเชษชัยคืนนี้ 2 ทุ่มครึ่งเจอกันที่ลาวสามัคคี เพิ่นให้มา2กับ4ตัววิ่งตัวรูด2ตัว2ตัว4หาง อ้าวให้ตัวเก้าคักแถมบาทนี้มาจังสี่เลยบ่ช่อเชษชัย เอา เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง แต่ บ่แน่เด้อบาทนี้เสียข่าวตัวเน้นก็บ่แน่เด้อบาทนี้เด้อ ตัวเดียวกันเป๊ะเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช.เชษฐ์ชัยให้มา2ตัว4หาง 25 26 45 46โอ้สินำเอาจนออกตัวนี่สูตรเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องสูตรเพิ่นสูตรเพิ่น เบิ้ลก็จะเป็น 2 2 4 4 3ตัว3หางเน้นแบบเดียวกันเป๊ะเลยพ่อแม่พี่น้อง จัดไปมาดามกับหัวกระเบิงคือกันเด้ นางจดนางเขียนอ่ะ2ตัว3ตัว3หาง2 4 5 2 4 6 2 2 4 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่4 5 4 6 3ตัวเน้น2หางเน้นไปที่2 4 5 2 4 6แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของช.เชษฐ์ชัยโอ้บ่แน่เด้อมื้อนี้ตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเป็นลางสังหรณ์แล้วเป็นลางสังหรณ์แล้วมื้อนี้ ผู้ใดสิตามช.เชษฐ์ชัยตามเด้อมื้อนี้เด้อ แท้ๆเลยล่ะของแท้ของแท้เลยล่ะมื้อนี้ เนาะเพิ่นมั่นใจคักปานนี้แหมเพิ่นมั่นใจคักปานนี้บ่แน่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ได้ตัวเก่าอีกต่างหาก แบบเก่าเป๊ะเลย วันนี้ไม่แน่อาจจะเป็นของช.เชษฐ์ชัยเฮามาไปต่อบาดนี้เป็นของเลขมีที่มา เลขมีที่มากับเขาอีกแล้วเด้ เข้าไปที่51ตรงๆ เข้าไปที่51ตรงโอ้51ตรงๆพ่อแม่พี่น้องมึงดูให้557เกือบแตก3ตัว551ไกลอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามาถูกหลัก557แล้วก็เข้าไปที่51แต่ว่าบ่ได้เจาะตัวนี้เนาะ บ่ได้เจาะตัวนี้5มาทั้งบนและล่าง เอ้า แล้วก็ เพิ่นก็บ่หลุดเด้วันที่27ที่ผ่านมาก็บ่หลุด26ก็ไม่หลุดนะคะ26ก็ไม่หลุดนะ24 25หลุดเนาะ ยังบ่หลุดค่ะตัววิ่งตัวรูดถือว่าเดินดีแล้วก็เข้าไป3ตัวแตกเพิ่นก็ผ่านมาแล้วเด้ของเลขมีที่มาเอาคือให้เบิ่งโดนแถวมาดามตีเอาซั่นพ่อแม่พี่น้อง มาบาทนี้ผู้ใดสิตามของเลขมีที่มา เดี๋ยวจะหาเลขเด่นประจำวันอันลาวสามัคคีให้อยู่ดอกพ่อแม่พี่น้อง เอาเน้นๆให้เนาะ เอาเน้นๆให้ว่าชนกันตัวใดเข้าตัวใดตัวใดมาดีตัววิ่งตัวรูดตัวเด่นเนาะ เฮ็ดคือลาวพัฒนา เอามาดามก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆคือกันล่ะผู้ใดสิตามของเลขมีที่มาเตรียมตัวแคปหน้าจอบาดนี้ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี0กับ1 2ตัว4หาง08 09 18 19เบิ้ลก็จะเป็น0011 3ตัว3หาง 018 019 001 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่18 19 3ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่018 019 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่18แล้วก็19 3ตัวเน้น2หางคือกัน018 019เนาะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร โอ้ของเหล็กนี่ที่มาหนาตึบของเพิ่นแตก3ตัว ตรวจผ่านมาแล้ว3ตัวตรงๆผ่านมาแล้วเนาะ เป็นของเลขลับนางฟ้าของเลขลับนางฟ้าก็ถือว่าบ่หลุดพ่อแม่พี่น้อง ของเลขลับนางฟ้าเป็นจังไดแตก3ตัวก้อนหมู่พุ่นเด้เลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้านี่แตก3ตัวก้อนหมู่พุ่นเด้ งวดนี้ก็เข้าไป35เนาะวันที่23เอาบ่ได้เบิ่งหลายดอกพ่อแม่พี่น้องประวัติเอามาคร่าวๆเนาะ เอาประวัติมาคร่าวๆเนาะเนี่ยเอามาหน่อยๆแข็งๆ คันเอามาทั้งเต็มเดือนกันนะไอ้กระดาษก็สิหนาตึ๊บพู้นแหล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าฮานอยมีทุกอ้วนลาวสามัคคีมีทุกมื้อเนาะ ปานฮานอย อ่ะของแรกรับนางฟ้าให้มาวันนี้คันผู้ใดเป็นแฟนคลับรับนางฟ้าเตรียมตัวแคปหน้าจอ แรกรับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด4หน่อยถึง5หน่อย4กับ5 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี40 41 50 51เบิ้ลก็จะเป็น44 55 3ตัว3หาง3ตัวก็จะมี450 451 445 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่14แล้วก็50 2ตัวเน้น3ตัวเน้นหางเดียว450แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใครของเพื่อนเขาที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็น ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มก็ถือว่ายังบ่หลุด ของเซียนหนุ่มก็ถือว่ายังไม่หลุด ผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนหนุ่ม จับตามองจับตามอง โอ้ตัววิ่งตัวรูดเขาดีเด้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเข้า2หาเนาะ งวดวันที่22ตัววิ่งตัวรูดถือว่าใส่ได้พ่อแม่พี่น้องอ่ะมื้อนี้มาไปนำกัน ว่าของเพิ่น จะเป็นจังใดเอาคันเสียงไมค์มันดังมันจวดมันจาดก็ขอโทษขออภัยในเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้0กับ2 2ตัว4หางเอา0นี่คือส่งมาหลายก็ หมู่อยู่เหรอฮะ2ตัว4หางก็จะมี03 04 23 24เบิ้ลก็จะเป็น00 22 3ตัว3หาง0 2 5 3 0 2 3 0 2 4 0 0 2 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่03 04 3ตัวเน้นหางเดียว0 4 0 2 4ค่ะ024แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซ่องสุวรรณของซ่องสุวรรณ ก็ได้ไปเนาะค่ะเนาะ ของซองสุวรรณได้ไป5นะคะรูดที่5มาทั้งบนและล่างเนาะ ถือว่ายังบ่รู้ของซองสุวรรณจับคู่ให้ไม่ถูก ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเป็นจังใดสายวิ่งสายรูดห้ามพลาดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พุ่นน่ะเข้าดีคักเด้ เนาะ เข้าดีคักเข้าดีคัก วันนี้ก็เข้าที่4พุ่นน่ะ เบิ่งตัวรูดเด้อพ่อแม่พี่น้อง คันเฮาได้ตัวรูดแล้วเฮาเอาไปจับใส่กับของ เลขในใจเจ้าของก็ได้เนาะ พุ่นน่ะของช่องสุวรรณ ตัววิ่งตัวรูดถือว่าผ่านถือว่าแตกดีพ่อแม่พี่น้องปาด เข้าทุกงวด หนาตึบพุ่นน่ะกระดาษเพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้อง ว่าสองตัวเพิ่นก็ผ่านเด้ พุ่นน่ะสองงวดติดเพิ่นก็ผ่านวันที่6แล้วก็วันที่7เข้าไปสองงวดติดๆก็ผ่านมาแล้ว เอาจับตามองมื้อนี้ผู้ใดสิตามของช่องสุวรรณหนึ่งงวดนี้ก็เข้าไป15เนาะ บ้านของช่องสุวรรณเดินดีพ่อแม่พี่น้องหนาตึบหนาตึบ มื้อนี้มาติดตามชมสายวิ่งสายลูดและก็จับคู่จะเข้าจะผ่านไหม ช่องสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้5กับ7 2ตัว5กับ7มาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าตัวจับคู่ไม่เหมือนกัน5กับ7 2ตัว4หาง57 58 67 76ค่ะ76 78เบิ้ลจะเป็น55 77 3ตัว3หาง758 756 757 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่57 58 3ตัวเน้นหางเดียว758แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของล็อกจิกเนาะค่ะของล็อกจิกบ่ผ่าน ต้องกราบขอโทษขออภัย ล็อกจิกไม่ผ่านกราบขอโทษขออภัย มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ล็อกกี้ให้มาวันนี้รูดสี่ รูดลาวสามัคคีสิบาตาซีหน่อยพ่อแม่พี่น้องรูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้2กับ3 2ตัว4หาง26 27 36 37เบิ้ลจะเป็น22 33 3ตัว3หาง236 237 223 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่26 37 3ตัวเน้นหางเดียว237แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ล็อกกิ๊กพารวยแล้วไปต่อเป็นของดารามาดามของดารามาดามโบพานเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของมาดามขอโทษขออภัยมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่จับตามองมื้อนี้ให้เม็ดเดียวเด้6เลยพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานนี้เน้น6บ่ไปมื้อนี้ต้องไป มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้6เม็ดเดียว2ตัว4หาง67 68 69 60เบิ้ลจะเป็น66 3ตัว3หาง69 696 606 678 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่68 69 3ตัวเน้นหางเดียว696แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของมาดามมือนี้เนาะกราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ